สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกมวยไทย มวยดีวิถีไทยครับ วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 กดหมายเลข 27 เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง วันนี้ก็มาสายนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าพอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจแล้วกัน เอา 3 คู่ในรายการนะครับ 3 คู่ที่แฟนมวยรับชมกันนะครับ ก็เป็นคู่ถ่ายทอดสด คู่ 2 คู่ 3 แล้วก็คู่ 4 แล้วกันนะครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ อัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ อัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่เลยนะ คู่แรกเนี่ยเป็นซับสยามปอนิยมเดชพบกับเจ้าพดาเวศ คูดามยิมครับ คู่นี้เวทพิกัด 124 ปอนด์เป็นคู่ก่อนเวลานะครับ ชกเที่ยงตรงนะครับ ส่วนเข้าสู่ตั้งแต่สดทางช่อง 8 เที่ยงครึ่งเนี่ยเป็นเจ้าหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่า พบกับเจ้าเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยครับคู่นี้ 113 คู่ที่ 3 รองคู่เอกเป็นเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตพบกับจอมเดชไซรับยิมครับ คู่นี้ 129 คู่ที่ 4 คู่เอกครับลูกนิมิตสิงห์คลอง 4 พบกับเจริญพรกิวกิวเต้ฤทธิ์ศักดิ์มวยไทยครับ 134 ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับ เป็นคู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับ กดหมายเลข 27 เริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง 8 ในเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกคู่ก่อนเวลาเนี่ยผมไม่ออกทัศนวิจารณ์นะ ช่วงที่ 2 ก็เป็นช่อง 8 ครับ กดหมายเลข 27หยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่าพบกับเจ้า เทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยครับคู่นี้ 112 ปอนด์นะครับขอไปครับ 113 ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือหยกเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำร่าหยกเพชรศิษย์พัฒนาครับตัวเดียวกันมวยเพชรบูรณ์ซ้อมอยู่ที่ศิษย์พัฒนาที่ฉะเชิงเทราอายุ 19 ปีนะครับ166เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายครับประเภทบู๊เข่า เปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยหมัดปั้มตีล็อกตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับแพ้เหนือธรณีพุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศครับวันนั้นชิงแชมป์108 ปอนด์แพ้นอกยก 3 เด็กเมืองชนสอทอเหี่ยวบางแสนที่อ้อมน้อยชนะนอกยก 2 เพชรเสรีต่อย้ำสวนที่ราชดำเนินครับ 23 เมษายนที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยมวยสตูลซ้อมอยู่ที่สตูลที่ค่ายเกียรติเขาน้อยครับ 17 ปี 165 เป็นมวยประเภทครบเครื่องครับ ชนะภูมิยักษ์ปอเปาอินที่อ้อมน้อยครับแพ้นอกยก 4พีรพัฒน์สอบวงอมรที่สงขลาแพ้นอกยก 5 ชาไทย บางแสนไฟขับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง 25 พฤศจิกายนปี 67 หายไปนานมากครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ย น้ำหนักสอบเมื่อวานนะครับชั่งเมื่อวานนะครับตอน4 ทุ่มนะครับชกเช้าวันนี้นะครับ หยกเพชรเนี่ยมาน้ำหนัก 112.7 เทวฤทธิ์ก็มา 112.7 เท่ากันนะครับคู่นี้ก็ต่อย 113 ปอนด์ ราคาเลทยังไม่เปิดครับต้นๆหยกเพชรเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับส่วนเทวฤทธิ์ตัวนี้ก็เป็นประเภทครบเครื่องแต่ว่าหายไปนานครับสภาพร่างกายดูเป็นรองเจ้าหยกเพชรนะคู่นี้ผมชอบที่หยกเพชรครับมีนอกมีในต้นๆเตะขาต่อยหมัดลุ้นได้กดไม่ลงเข่าในก็มีนะครับคู่นี้ชอบที่หยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าจากชนะเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อย คู่ที่3ครับเป็นเจ้าพลอยทวีศักดิ์แสงมรกตพบกับเจ้าจอมเดชไซรับยิมครับคู่นี้เวทพิกัด 129 ฝ่ายแดงก็คือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตจอระเหวเหน่งซับใหญ่ตัวเดียวกันนะครับมวยชัยภูมิซ้อมแสงมรกตอายุ19ปี175ซ้ายจังหวะฝีมือครับประเภทซ้ายทั้งแถบเลย วงในมีลูกขวางตั้งแล้วขาด้วยนะครับ ชนะศิลปไทยสาสกุลรัตนะที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองชนะนอกยก2ครับหยกเมืองไทย ดีคอนพลครับที่สงขลา ล่าสุดเนี่ยไปต่อยที่ประเทศกัมพูชานะครับแพ้คะแนนนักชกชาวกัมพูชาไว้นะครับ18 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้าจอมเดชไซรับยิมจิตเบืองนนท์ตัวเดียวกันครับมวยสุราษฎร์ซ้อมอยู่ที่ไซรับยิม27 ปีครับ169เป็นมวยขวาประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับช่วงนี้ฟอร์มสดชานอกยก2สิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีที่อ้อมน้อยชานอกยก3ครับโกโก้แลนด์สิทธิ์หลวงปู่ผิวที่อ้อมน้อยครับชนะคะแนนเจ้ารณชัยกอวุฒิชัยครับที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่10 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเรทราคายังไม่เปิดนะครับรูปร่างช่วงชกเจ้าเพชรทวีศักดิ์เนี่ยได้สูงได้ลอยกว่าค่อนข้างเห็นนะความเป็นมวยฝีมืออยู่ที่เพชรทวีศักดิ์ส่วนลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกสู้อยู่ที่ทางด้านเจ้าจอมเดชกดลงหรือเปล่าล่ะจอมเดชขนาดเจ้าศิลปะไทยสาสกุลรัตนาเนี่ยเก๋าเตะหนักต่อยแรงยังกดไม่ลงอ่ะคู่นี้ น้ำหนักสอบเนี่ยเมื่อวานนะฝ่ายแดงมา 129.3 น้ำเงินมา 128.2 ขาดไป 0.2 ครับ ส่วนตัวชอบที่เจ้าพลอยทวีศักดิ์จระเหวครับฝีมือความเป็นมวยดูดีกว่าผมมองว่า เจ้าจอมเดชกดเจ้าพลอยทวีศักดิ์ไม่ลงอ่ะ เตะขาเจาะยางต่อยหมัดต่อยกับพวกพงศิริต่อยกับพวก ศิลปะไทยเนี่ยยังกดเจ้าพลอยทวีศักดิ์ไม่ลงเลยคู่นี้ผมยังมองมาที่ความเป็นมวยฝีมือเจ้าพลอยทวีศักดิ์นะผมมองว่าดีกว่าจะชนะจอมเดชไซรับยิมครับ ส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการครับลูกนิมิตสิงห์คลอง4ครับเปิดโอกาสให้เจ้าเจริญพร เพชรโพทองแก้มือล้างตานะครับคู่นี้134 ปอนด์ ลูกนิมิตสิงห์คลอง4ครับ มวยลพบุรีซ้อมสิงห์คลอง4 38 ปี170เซนติเมตรกระดูกมวยเนี่ย300-400 ไฟอ่ะเป็นมวยขวาประเภทเข่าฝีมือไฟเตอร์มีทุกลูกเลยครับเก๋าเกมหลังๆเนี่ย3ยกคุมเร่งยก4ยกเดียว แพ้คะแนนเพชรพญาไทแสงมรกตที่กองทัพอากาศแพ้กาก้าแปะเมียนบุรีไปต่อยที่กัมพูชานะครับวันนั้น แล้วก็มาชนะเดือนจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดลพบุรีครับ3 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจริญพรเพชรโพทองครับหรือว่ายอดมนุษย์เพชรโพทองเดิมนั่นแหละครับหรือว่าปืนใหญ่เพชรปตอครับมวยชุมพรซ้อมอยู่ที่เกาะพะงันนะครับ28 ปี176 เซนติเมตรสูงยาวครับประเภท ศาสตร์แข้งซ้าย วงในมีลูกขวางมีศอกอันตรายครับต้นๆความเป็นมวยฝีมือถือว่าจัดจ้านนะแต่ว่า 4-5 ไปปลายเนี่ยมียุบมีแผ่ว แพ้แจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทย2ไฟนะครับที่ตะวันนาแล้วก็ที่สุราษฎร์นะครับตั้งแต่ปี 67 แล้วก็ต่อยชิงแชมป์ศึกวันทรงชัยแพ้คะแนนเจ้าลูกนิมิตสิงห์คลอง4คู่ชกในวันนี้นะครับที่กาญจนบุรีตั้งแต่ 30 มิถุนายนปี 67 หายไปนานมาก เคยแพ้มาสภาพร่างกายเป็นรองด้วยแล้วก็หายไปนานลูกนิมิตเนี่ยต่อยที่นี่สม่ำเสมอเจ้าถิ่นเจ้าบ้านเลยก็ว่าได้ครับเป็นมวยประเภทพระเอกของเวทีเลยก็ว่าได้อะชกสม่ำเสมอกว่าต่อยที่นี่เป็นประจำหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมดูได้เปรียบเห็นนะ เมื่อวานเนี่ยมา 133.4 ขาด 0.6 ส่วนเจ้าเจริญพรเนี่ย 134.6 ลดไป 0.6 ราคาเลทยังไม่เปิดครับคู่นี้ผมมองว่าลูกนิมิตดูได้เปรียบนะบรรยากาศสภาพแวดล้อมดูดีกว่าเคยชนะมาด้วยครับต่อยสม่ำเสมอกว่าไอ้เจ้าเจริญพรเนี่ยถือว่า หายไปนานครับไม่รู้ว่าไปเคลื่อนไหวอยู่ที่ภูธรหรือเปล่านะไม่มีฟอร์มครับคู่นี้ผมก็ยังมองไปที่ลูกนิมิตครับจะย้ำแค้นเอาชนะเจ้าเจริญพรเพชรโพทองได้1ครั้งครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับศึกมวยดีวิถีไทยวันอาทิตย์ที่15มิถุนายน2568 3ดาวแล้วก็5ดาวไม่ต้องแล้วกันนะผมคัดให้2ตัวเน้นๆแล้วกันเพราะว่ารายการนี้ก็อย่างที่ทราบกันเป็นอย่างดีอ่ะคือเล่นน้อยๆแล้วกันดูเป็นเกมกีฬากันไปค่อยไปเอาจริงกันที่ช่อง7สีก็ได้นะ ผมชอบไปที่จอเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะพลอยทวีศักดิ์แสงมรกตหรือว่าเจ้าเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนี่แหละจะชนะเจ้าจอมเดชไซรับยิมความเป็นมวยฝีมือดีกว่าค่อนข้างเห็นครับผมมองว่าเจ้าจอมเดชกดไม่ลงวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะจะชนะเจ้าจอมเดชไซรับยิมครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าบ้านก็เจ้าของเวทีแล้วก็ว่าได้นะพระเอกของศึกมวยดีวิถีไทยอ่ะลูกนิมิตสิงห์คลองสี่คือถ้าขึ้นรายการมวยดีวิถีไทยนะต้องมีเจ้าลูกนิมิต สิงห์คลองสี่มีรายการบ่อยมากครับก็คนประกบเขาชอบอ่ะคือประกบมาเนี่ยดูได้เปรียบนะลูกนิมิตวันนี้ได้เปรียบสภาพร่างกายเคยชนะมาด้วยครับวันนี้ผมมองว่าดีกว่าจะชนะเจ้าเจริญพรเพชรโพทองครับ2ตัวเน้นๆครับวันนี้ก็เพชรทวีศักดิ์แล้วก็ลูกนิมิตสิงห์คลองสี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลืมสรุปมวยชอบให้นะครับ สรุปมวยชอบให้4คู่เลยแล้วกันเพราะว่าคู่แรกเผื่อแฟนมวยได้พอได้นำไปเล่นไปประกอบแล้วกัน คู่ก่อนเวลาเนี่ยชอบซับสยามปอนิยมเดชนะเตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยตัวนี้หนักแรงกว่ากระดูกอาจจะน้อยหน่อยครับแต่คู่ชกเนี่ยไม่เคยเห็นเลยส่วนมากมาจากมวย3ยกนะมวยพม่าครับ แล้วก็ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 8เนี่ยเป็นเจ้าหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่าครับวันนี้จะชนะเจ้าเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนะครับส่วนคู่ที่ 3 เป็นพลอยทวีศักดิ์ขออภัยครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตจะชนะจอมเดชไซรับยิม คู่ที่ 4 คู่เอกครับชอบไปที่เจ้าลูกนิมิตสิงห์คลอง4จะชนะเจริญพรเพชรโพทองครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้จากลาครับก่อนเพียงเท่านี้ครับขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ